ครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการปลูกผัก ปลูกใหม่ ชาวยูทูบทั้งหลาย พี่น้องยูทูบ ปลูกใหม่ อันนี้ผักคะน้ากับผักบุ้ง อันนี้บักเขือขาว แถวบักเขือขาวนี่สไลด์ไปพู้น หาถนน นั่นผักคะน้า ต่อไปมันต้นหอม จั่งซั้นแหล้ว อันนี้หอมหัว หอมหัวแดง ปลูกใหม่ สิได้ผลส่ำใดก็คอยติดตาม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดรูปกระดิ่งนำแหน่เด้อพี่น้อง ปลูกหลายอยู่ สิได้ผลส่ำใดก็กดติดตามเบิ่ง คอยติดตามไป เดี๋ยวสิได้รู้ผลไปเรื่อยๆ ต้นมะเขือขาวอันนี้ นี่เบี้ยผักสลัด แปะไปบงไปปลูกหลายหม่องหลายที่แล้ว นี่ก็เบี้ยบักถั่ว ข้างบักถั่วก็ปลูกใหม่ก็บ่ทันได้ขึ้นปานใด ครับ ด้านทางนี้ก็คือกัน อันนี้ก็ผักสลัด เบี้ยผักสลัด ปลูกใหม่ ยังบ่ทันได้งาม คอยติดตามเบิ่งว่ามันสิได้ผลส่ำใด ติดถนนหมดแล้ว เนื้อที่นี่มีอยู่ 2 งาน เบี้ยผัก เบี้ยผักกาด ผักกาดกระจ้อนว่าเพิ่นเอิ้น นั่นก็หอมหัวใหญ่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปในตอนมันใหญ่ให้เบิ่ง